สาธุจะอนุโมทนาบุญนะเออเอาเก็บไว้ก่อนของของท่านนายกอ่า เออ อ่าท่านรองบัส
ใส่ตังก่อนอ๋อ
เออ
ใช่
ซุ้มไก่ชนเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าว อะไรอ่ะ
รองนายกพีระดลอยู่ไหน
จ้าท่านรอง
ไหน สวัสดีค่ะ
อะไรจ๊ะ
คุณพี่คนสวยค่ะ ประมูลกระทงวัดไหมคะมี มีตั้งแต่สี่สิบบาท รับไหมคะ กระทงหนึ่งก็ยังดีค่ะ อย่าเดินไปนะคะ สี่สิบบาทค่ะ
ใครไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะเสียงกำนัน
สวยนะคะ กระทงวัดสวยนะคะ
จะสวยจ้ะ
อะค่ะสี่สิบบาทนะคะ
จ้ะ เออ สี่สิบบาทเท่านั้น
อ่า
เอ้าผู้ช่วยแบ่ง
ผู้ใหญ่หนุ่ย ผู้ใหญ่หนุ่ยเอากระทงราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันบาทผู้ใหญ่หมู่ที่แปดนะคะเอาวันนี้ประมูลของป้าผาไปมารับจากป้าโอ๋เดี๋ยวให้ป้าผาไปมอบที่บ้านใช่ไหม
อ๋อ คุณธนรัตน์ ผู้ใหญ่ธนรัตน์ ทิน
วันนี้พี่อ้อมพา
อ่ะ
ทินนาคสิริวงศ์
มาลอยกระทงที่วัดพะเนียงแตกนะคะ
เอ
เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ
อมาแล้วจ้า มานี่
เอาป้าผามอบ
โอ้สาธุ
ใจ ใจป้านะ
สาธุสาธุจะอนุโมทนาบุญนะ
ป้า ประมูลหน้าบ้านกำมะหยี่นะ
จ้าสาธุ
ที่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ลูกบ้านนะ
ขอให้เฮงเฮงครับขออนุโมทนากับผู้ใหญ่ท่านธนรัตน์นะ ท่านนาคสิริวงศ์ผู้ใหญ่หมู่ที่แปด
รองนายกคะกระทงใหญ่อยู่อีกแค่กระทงเดียวนะคะ พีระดลสาวทรัพย์นะคะ
อ่าอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ไหนคะ
บ้านอยู่หลังวัดนี่นะจ๊ะ
บ้านอยู่หลังหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะคะไม่มาเดี๋ยวหลวงพ่อทาไปสะกิดนะคะ
โอ้
เร็ว
กำนันเล่นถูกเลย
สะกิดให้หวย
อ้าวอ้นนะ
พีระดลนะรองนายกเทศบาลตำบลมาบแขก
อ่า
สี่สิบบาทห้าร้อยบาท
อ่า
เลือกได้เลยน้องค่ะ
อาปักอาปักทูบกับเก
ใส่ตู้ได้เลยค่ะ
ใส่ตู้เลยสี่สิบบาทจ้ะ อ่า
จ้า
อ่า อ่าก็สาธุจ้ะ
เออวิ่งเที่ยววิ่งเที่ยวมาแล้
มาแล้วรูปหล่อท่านรูปหล่อนะรูปหล่อกระทง
ว
หนึ่งพันบาท
ใครเป็นยัง
อ่าอาถ่ายรูปก่อน
หนึ่งพัน
ท่านธีรดล
ตรงนี้เป็น
บาท
สาวทรัพย์ท่านรองบาสนะ
คลองวัดพะเนียงแตกนะคะ แล้วก็คนก็จะมีอยู่สองฝั่งที่จะลอยนะคะลอยอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
อ่า ซามูไร อ่าซุ้มไก่ชนนะซุ้มซามูไรไก่ชน
เดี๋ยวพี่อ้อมจะไปลอยฝั่งนู้นนะคะ ก็มีลอยอยู่ฝั่งข้างวัดนะข้างวัดก็เยอะนะคะ
อ่า สาธุสาธุขอให้ ตั้งขึ้น
ไม่ลำเอียงนะ
เสียงจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ว่า
เพราะว่าที่นี่เสียงดัง
โฆษณาวันซุ้มซามูไรโฆษณา
ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานข้ามฝั่งนะคะ
เหรอ
โฆษณาหรือเปล่า
ไม่คิดจ้ะ
ตรงนี้เป็นวัดพะเนียงแตกแถวบ้านพี่อ้อมนะคะ
นี่ อยู่หลังวัดอยู่หลังวัด
พี่อ้อมก็พามาดูลอยกระทงนะคะ
เออ
กระทงสวยๆนั้นเลยนะคะ
เออนี่ ให้ไก่ชนตีนะเป็นล้านล้าน
แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ไป
นะ
เอาตีคู่ละสิบล้าน
มากับสองหนุ่มนะคะวันนี้
นะ
คู่ละสิบล้าน
ฮะ
หลายหลายล้านไง หลายหลายสิบล้านไง
ถ้าหลายๆล้านต้องเรียกนายกกับรองนายกมาอีกสอง
ใช่เออ
สวยมากนะคะไป
อยู่ไหนจ้าท่านรองนายกอีกสอง
เราไปเดินตรงนู้นต่อ ตรงนี้เขาก็จะมีของมาแจกกันนะคะ
กระทงห้าร้อยยังอยู่อีกหนึ่งกระทงนะคะ
เอาห้าร้อย
ผู้ใดเป็นผู้โชคดีนะคะ ที่วางอยู่ตรงนี้สี่สิบบาทหย่อนใส่ตู้ได้เลยค่ะ
คนจะเยอะมากนะคะที่นี่
จ้า
เดี๋ยวกำนันต้องไปเรียนภาษาเมียนมา
แต่พี่อ้อมยังไม่ลอยนะคะพี่อ้อมจะเดินเล่นแถวนี้ก่อน
นะพม่ารู้เยอะมากเลย
<laughs> แต่งตัวสวยซะด้วยนะ
สวยด้วย
เออสวยด้วย
สี่สิบบาทหย่อนใส่ตู้เลยลูกสาว
สาธุจ้า
เลือกเลยค่ะ
ฝั่งนี้เขาก็จะมาแจกอาหารกันนะคะ
สาธุนะ เออ หรือว่าเป็นสิริมงคลนะอ่าตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญจากทุกท่านทุกคนเลย นะที่เดินทางนะกันมาแล้วนะ
คนเยอะมาก
ใครจะเป็นเจ้าของมาเลยจ้ะสี่สิบบาทจ้ะสี่สิบบาทเท่านั้นนะเออสี่สิบบาทนะก็ขอเชิญเจริญพรนะทุกท่านทุกคนเลยจ้ะนะ
ทำไมเขาได้กันเยอะจังเลย มันแม่นไว้คนนี้
อ่ะขอเรียนเชิญจ้า วันนี้มาเที่ยวงาน เลยนะ มาร่วมงานลอยกระทงกันนะ มาฟื้นฟู นะและอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยเราเอาไว้นะเป็นประเพณีที่ดีงามและสวยงามนะนะก็ขอเชิญเจริญพร เจริญศรัทธา ทุกท่านทุกคนเลยจ้า ขอเรียนเชิญจากทุกท่านเลยนะ ตรงกันเข้ามาเลยนะกระทงละสี่สิบบาทนะจ๊ะสี่สิบบาทนะยังอยู่อีกเยอะเลยจ้า นะ กระทงของวัดพะเนียงแตกยังอยู่กันอีกเยอะเลยนะเดินตรงกันเข้ามาเลยจ้านะ ตอนนี้นะก็ขอเชิญเชิญนะทุกท่านทุกคนเลยนะ
ไอ้เหนียว เท่าไหร
หยิบได้เลยจ้าหยิบได้เลยนะสี่สิบบาทนะจ๊ะสี่สิบบาททำบุญกับวัดนะจ๊ะเออเรียกว่าวัดเก่าแก่
ฮะ แต่เราจะพี่อ้อมจะพาเดินเลาะดูพวกกระทงนะคะจะเป็นพวกกระทงใบตองอะไรพวกนี้นะ
จะขอท่านเจริญพรนะเจริญศรัทธา
โอ้ร้านนี้สวยมาก
วันนี้เหลือ ไม่มีกระทงนะ ใครเหมา จะเหมา
สวยมากนะคะ ไปเดินไป หนุ่มๆเดินนำนะคะหนุ่มๆอายอายกล้อง พี่อ้อมก็จะพาเดินดูกระทงไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีหลายแบบแหละ ตรงนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของวัดพะเนียงแตกนะคะ จะเป็นฝั่งตลาดนะคะ มีของขายเยอะมาก ปีนี้คนทำกระทงเยอะอะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็จะเดินตามหนุ่มๆกันนะคะ สองหนุ่ม โอ้อันนี้สวย โอ้อันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยมากนะ ฝีมือแบบทำแบบสุดยอดนะคะ สวยมากเลยอ่ะ แต่ละร้านนี่ทำสวยๆนะ สวยจังเลย เดินตามหนุ่มๆไปตรงนู้นนะคะ สองหนุ่มสองมุม ก็จะมีร้านขามา ข้างๆ นี่ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าแล้ว คนละยี่สิบห้าบาท อะไรกัน โอ้อันนี้สวยมากเลยเนี่ยขายอันนี้หน่อย
กระทงไหมคะ
โอ้อันนี้สวยอ่ะ อนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ตามสบายค่ะพี่
สวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอันเนี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ ดูก่อนค่ะ แวะดูกันก่อนได้นะจ๊ะ
แม่ค้าแม่ค้าน่ารัก แม่ค้าน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
หืม
ฝั่งนี้สามสิบบาทจ้า นี่มีอันใหญ่
เบิด
ก็อันนี้ดีกว่า
อ๋อหนูอันนี้
ไม่เอาไหน อันนี้ โอ้นะ
ๆ นี่จ้า
ต้องรอกี่อันอ่ะ
สองอัน
ต้องสองอัน อันนี้ใช่ป่ะ
สามสิบจ้า
เออ โอนได้ยัง
เนี่ย
อันนั้นยกเลยให้ตังค์แม่ค้า
ขอบคุณค่ะ ไม่มีอีกแล้ว สิบบาทไหมคะ
คุณกำลังหาทางอยู่ แต่คุณจะไปได้ไม่ถึงไหนไม่งั้นคุณจ้างนักสร้างรหัสลับมาแล้วก็ คุณต้องการผมมากกว่าผมต้องการคุณ ผมชอบแก้ปริศนา ท่านผู้การ และอินิกมา เป็นปริศนาที่ยากที่สุดในโลก
มันไม่ได้ยาก มันแก้ไม่ได้ อเมริกา รัสเซีย ฝรั่งเศส เยอรมัน ทุกคนต่างคิดว่าอินิกมาถอดไม่ได้
เอาดี ให้ผมลองเถอะเราจะได้รู้แน่ชัดจริงๆกันสักที
เชิญพบกับอินิกมา
สวยอ่ะ
ข้อมูลของทุกการจู่โจม
สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะทุกคน
ทุกการอารักขาลับ
วันนี้พี่อ้อมพามาลอยกระทงนะคะ
และเรื่องลึกลับในแอตแลนติกเข้าไอ้เครื่องนี้ ออกมาเป็นภาษาบ้าบอ
กลไก
มันคือมือของมัจจุราช ข้าราชการหญิงนำข้อความวิทยุได้วันละเป็นพัน ซึ่งสำหรับพวกเธอแล้วมันเป็นภาษาไร้สาระ ต้องใส่คืนเข้าเครื่องอีนิกมาเพื่อแปลซะก่อน
แต่เรามีเครื่องอินิกมานี่
ใช่ข่าวกรองโปแลนด์ว่าเอามาจากเบอร์ลิน
แล้วมันติดขัดตรงไหนทำไมไม่ใส่ข้อความเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้มัน มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะใช่ไหม แค่มีเครื่องมันไม่ได้ช่วยให้ถอดรหัสข้อความออกมาได้ง่ายๆไม่ใช่
เก่งมากคุณทัวริง จะถอดรหัสได้ต้องรู้การตั้งเครื่องซะก่อน เยอรมันเปลี่ยนการตั้งเครื่องทุกวัน
เราเราทำงานด้วยกันอย่างนั้นเหรอ
พี่อ้อมจะพาขึ้นสะพานนะคะ
งั้นผมขอห้องส่วนตัวได้ไหมพวกคุณต้องทำงานเป็นหนึ่ง
สะพานไฟหลากสี
ผมไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายเมื่อทำงานไปแล้วนะครับคนพวกนี้จะมามาถ่วงเวลาผมเปล่าอ๋อ
นี่นะคะ
ถ้าเล่นด้วยกันไม่ได้เราจะไม่ให้เล่น
เป็นสะพานข้ามนะคะ
นี่สจวตมิกกี้เอฟ
ถูกต้องมันเป็นหน่วยลับเนี่ย รู้ไหมว่ามีทหารอังกฤษกี่คนที่ตายเพราะอินิกมา ผมไม่ผมไม่รู้ สาม ในขณะที่เราคุยเรื่องนี้กันอยู่ ดูสิมีอีกคนนั้น หวังว่าเขาจะไม่มีครอบครัว สงครามที่ผู้การเดนิสตันพูดถึงนี้ เราไม่ชนะหรอก ถ้าแกะรหัสได้ เราจะมีโอกาส ผมว่าให้เด็กๆอยู่กับของเล่นใหม่ดีๆไหม
คะเขาก็จะติดไฟนะคะ
เป็นสัญญาณวิทยุที่
ไปไหนกัน
เด็กนักเรียนคนไหนที่มีวิทยุ เอ เอ็ม ก็ดักฟังได้
สองหนุ่มสองมุม สวยไหมคะ
แต่ปัญหาคือทั้งหมดถูกเข้ารหัสไว้ อินิกมาสามารถตั้งเครื่องได้
สวยมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านล้านล้านแบบ
ไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามลงตามลงมงลงลงลงแล้วแม่นว่านางสาวไทยจะได้แต่งงานอยากจะมีลูกชาย หล่อหลายๆเพราะว่าสายได้แม่มันมา Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
ฮะ เอาเสียงออก
ให้กระบอกหนึ่ง เอากระบอกไหนนะ
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้บนกล่องนะ
เรื่องนี้น่ากินอ่ะ
มันมันติดได้ดูเลยเนี่ย ฮะ
ลอยกระทงที่นครปฐมนะขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมเล่นดนตรีให้ทุกคนได้ฟังนะคะ โอเคค่ะเพลงนี้นะคะขอ มอบให้กับทุกคนค่ะเพลงนี้ชื่อว่าน้ำหน้าทองนะคะ
โอ้คนเยอะมาก